สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับเกม One Punch Man นะครับ The Strongest Man ซึ่งตัวละครที่หลายคนรอนะผมว่าเข้าแล้วนะครับเกโรเกโรอันนี้ก็ที่ผมเอาเขามาเดินในเมืองนะ ก็ผมยังไม่ได้รูปร่างเขาแบบถาวรนะครับ เพราะผมยังไม่ได้สุ่มนะครับ อันนี้เป็นที่เล่นจากกิจกรรมที่เขาให้ต่อรูปอ่ะก็ใช้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาสุ่มนะครับเดี๋ยวขอกดดูก่อนนิดนึง rate ก็การันตี180ใบนะนะครับ เหมือนเดิม เห <laughs> มือนเดิม นี่นะครับเกโลเกโลก็ผมจะไม่สุ่มจนแบบว่ายังไงอะเขาเรียก ผมจะไม่สุ่มจนแบบ180ใบอะก็คือว่าได้เมื่อไหร่ก็คือจะหยุดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกดสู้เลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอามาตรงนี้ทำไม <laughs> ไปไหนแล้ว นี่อ่ะกดสู้ไปนะครับก็ผมบอกเลยนะว่าตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัวที่มาเปลี่ยนเบต้าของเกมแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่าซอมบี้แมนนี่ น่าจะหมดยุคแน่นอนนะครับ ในการ PVP นะเพราะว่าซอมบี้แมนน่าจะหมดยุคนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะโอเค ผมก็จะเปิดจนกว่าจะออกนะครับ ก็คือถ้า180ใบไม่ออกก็นั่นแหละได้การันตี <sighs> นะครับ แต่ถ้าได้ก่อน180ใบผมก็จะหยุดเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายฟรีนะครับ ถึงตั๋วผมจะเยอะนะ335ใบเนี่ย อันนี้คือผมแบบว่าผมดอง แล้วก็เปิดเฉพาะตัวที่ผมคิดว่ามันจำเป็นนะครับ ซึ่งตัวที่ผมคิดว่าจะเปิดหลังจากตัวเกโลเกโลเนี่ยก็คือยุงแดงร่าง2แล้วก็ทัตสึมากิร่าง2นะครับ ผมว่าแม่งโคตรจำเป็นเลยนะครับไอ้2ตัวเนี้ย โอเคเราพูดมากแล้วพูดเยอะแล้วครับ มาเปิดกันเลยดีกว่าครับ10ใบแรกครับเกโลเกโลจะออกหรือเปล่า มา ขอร้อง10ใบแรกออกปิดคลิปแน่นอน <laughs> โอ้โหสีม่วงมาอย่างนี้
歯向かった者は必ず消すのが我らの決
กอริลล่าไซบอกครับ เวนเอ้ย10ใบแรก มา20ใบ ยังไง สีเหลืองมา โอ้โหจิตสังหารเหรอมันชื่ออะไรแล้ววะลูกน้องไอ้นั่นปะ
そんな殺気に気づかぬと思う。
ลูกน้องไอ้อะตอมิกเยอัง เอาแล้วดาวน์โหลดเลยเนี่ย กดออกก่อน เดี๋ยว20ใบละ มา30ใบครับผม30ใบครับผม ยังไง สีเหลืองออกมาหน่อยดิ เฮ้ย ดาวน์โหลด สีเหลือง โอ้โห ม่วงรัวๆทำไมต้องทำงาน ไอตัวหัวโล้นอะ
なぜ働かなければいけないのか。
ฮัมเมอร์เฮด โอ้ มา40ใบเฮ้ย โลกใบใหม่ที่สร้างปีศาจเป็นหลักเย้40ใบเท่านั้นทุกคน มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยเอาดิ
私は怪人協会参謀役のギョロギョロと申します。
โอ้ย40 ใบ โอเคโอเคครับหยุดเปิด บอกเลยหยุดเปิดครับอย่างนี้หยุดเปิดครับ40ใบออกหยุดเปิดกันเลยครับผม โอ้โหนี่ครั้งแรกของผมนะที่เปิดเซิร์ฟเอเชียแล้ว ออกตอน40ใบอ่ะ โอ้โหมาเดี๋ยวรับของกันครับ40ใบเท่านั้นครับทุกคน หยุดเปิดครับสายฟรี สายฟรีต้องหยุดเปิดครับ นะ เดี๋ยวผมลองไปอัพ3ดาวดูดิว่า ผมมีพอหรือเปล่าเนาะ
ああ、期待してるぜ。
อยู่ไหนเอ่ยเกียโลนี่
怪人主体の新世界が形成されるのだ。
40ใบเท่านั้นครับ ผมว่าน่าจะมีคนเปิดได้เร็วกว่าผมอะแบบ20ใบอะไรเงี้ยนะครับ อัพดาวก่อนดีกว่าอัพดาวก่อนดีกว่าเนาะ โอ้เป็นคลิ
私は怪人協会参謀役のギョロギョロと申します。
ปที่ผมเปิดได้ ภายใน40ใบครับ ไม่น่าเชื่อ
私は怪人協会参謀役のギョロギョロと申します。
ผมเคยเปิดอะไรนะซอมบี้แมน ผมเคยเปิดซอมบี้แมนนะรู้สึกตอนนั้นจะเปิดไป50ใบผมคิดว่าสำหรับผมคือเร็วแล้วนะ ไอตัวนี้เร็วกว่าครับ40ใบเท่านั้น โอ้โหเดี๋ยวชิ้นส่วน ไป อ๋อ สุดไปแล้วกันนะสุดไปแล้วกันพอปะเนี่ย เดี๋ยวนะ5 10 15 20 20ครับเปิดไป20โอเค พอปะเนี่ย พออยู่แล้วเหลือๆครับ เหลือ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 อัพโชว์ไปเลยอย่างนี้ ได้กิโลถาวรนะครับโอเค
私は怪人協会参謀役のギョロギョロと
ไปรับก่อนแล้วกัน รับได้เลยไหม ถาวร นี่ถาวรโอเคครับ ใช้ถาวรอ๋อมันขึ้นเป็นใช้ถาวรให้เราเลย โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับผมนะก็เปิดได้ แค่40ใบนะครับ โอเคดีใจนะเนี่ยดีใจมากเลย <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะเก็บตั๋วดำไว้นะครับตั๋วดำผมเหลือ295ใบนะเดี๋ยวผมลอง คิดดูอีกทีก่อนว่าผมจะเก็บ ตั๋วดำไปจนกว่ายุงแดงจะออก แล้วก็ทัตสึมากิอะไรประมาณนี้หรือว่าเดือนหน้าผมจะสุ่ม โกเกสึตอนที่มา return ดีนะครับเดี๋ยวลองคิดดูก่อนนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไปแล้วครับ